มาโอเคนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นสภาพก่อนทำอ่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้รถเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมส่งกลับนะครับผมก็เป็น เอฟ ซี จากโคราชนะครับผมก็คันนี้ทำอะไรไปจากทางร้านบ้างเดี๋ยวผมมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันมาดูสเต็ปเครื่องอ่าเครื่องนะครับผมนี่สีว้าวโอ้คันนี้เบิกเสื้อฝาใหม่เลยนะครับผมผมคันนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกเครื่องรับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทอ่าแต่งภายนอกหมด สองหมื่นห้าพัน อ่า
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounce.
มาโอเคครับพบกันอีกเช่นเคยก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างจุงกะไม่เอาบองโอนกรุบกรุบเคลียสัวสดีเด้อพี่น้องเมื่อนี้พบกันอีกเช่นเคยสวัสดีพี่น้องไปทางกัมพูชาสัวสดีแล้วก็สปปลาวอ่า ก็วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เดี๋ยวมาส่งงานอ่าคันนี้ทำอะไรไปจากทางร้านบ้างนะครับผมแล้วก็ก่อนทำสภาพเป็นยังไงเป็นแบบไหนมาเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมรูปก่อนทำกันเลยวันนี้คันนี้นะครับผมเปลี่ยนสีใหม่อ่าจากสีบรอนซ์บรอนซ์เทาอ่าลูกค้าไปซื้อรถมาแล้วก็ให้เราจัดสภาพให้พร้อมอัพสเต็ปเครื่องซิ่งหกหกชักห้า สี่วาล์วคลัตช์มือมาเดี๋ยวพาไปดูว่าคันนี้ทำอะไรบ้างเบื้องต้นเลยไปชมสภาพก่อนทำกันเลยไปเลยครับผมไป มาโอเคนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นสภาพก่อนทำอ่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้รถเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมส่งกลับนะครับผมก็เป็น เอฟ ซี จากโคราชนะครับผมก็คันนี้ทำอะไรไปจากทางร้านบ้างเดี๋ยวผมมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันเสร็จแล้วก็เบื้องต้นเลยอ่าพาชมสภาพภายนอกอ่ากันก่อนเลยอ่าทั้งนอกในซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมก็คันนี้อ่าค่อนข้างจะไปหนักเครื่องนะครับผมเพราะว่าหนักเครื่องนะครับผมทำสเต็ปหกหกชักห้า สี่วาล์วนะอ่าไม่เป็นไรนะครับผมก็ แล้วก็งบจัดสภาพภายนอกก็งบไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมคันนี้หมดไป สองหมื่นห้าพัน นะครับผมงบจัดสภาพภายนอก สองหมื่นห้าพัน บาทอ่าเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวช่างกุ้งพาเพื่อนๆไปชมกันเลยก็เบื้องต้นเลยอ่าชุดสีอ่าที่เห็นอยู่นะครับผมเป็นชุดสีเขียวอ่าเขียวเงาตัดเขียวด้านลายไอนะครับผมตัวนี้เป็นปีศูนย์เจ็ดนะครับผมก็ อ่าเขียวเงาตัดเขียวด้านตรงรุ่นเลยนะครับผมเป็นงานบังบกยุทธยาก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่ว่าช่างกุ้งเป็นตัวแทนจำหน่ายชุดสีบังบกยุทธยานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็พลาสติกดำด้านทุกชิ้นที่เป็นดำด้านจะเป็นแท้เบิกศูนย์มาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับผมอ่านี่งานประกบสนิททุกจุดนะครับผมรับประกันความสวยความเนียนให้นะครับผมก็เบื้องต้นเลยบังโคลนหน้าตัวนี้จะเป็นสีเงานะครับผมฝาปิดเตตัวนี้ก็จะเป็นสีเงานะส่วนบังลมกับคอนโซลนะครับผมก็จะเป็นสี อ่าเขียวด้านนะครับผมอกไก่ก็จะเป็นสีด้านนะครับผมอ่าส่วนฝาข้างตัวยาวอ่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝาปิดท้ายเบาะพร้อมสติกเกอร์ก็จะเป็นสีเขียวเงาประมาณนี้เลย ถือว่าสวยนะครับผมอ่าประกบสนิททุกจุดเห็นไหมฝาปิดท้ายเบาะนะครับผมก็มาดูงานได้เลยอ่า ถือว่าโอเครอยต่อใช้ได้เลยนะครับผมก็เป็นงานบังบกยุทธยาประมาณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวพามาดูทรงรถกันก่อนนะครับผมก็สเต็ปคันนี้นะครับผมเครื่องซิ่งหกหกชักห้า สี่วาล์วเดี๋ยวผมพาไปเจาะรายรายรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องซิ่งนะครับผมก็ชุดสีรู้กันไปแล้วว่างานบังบกยุทธยาพลาสติกดำด้านแท้นะครับผมมาเดี๋ยวไล่ไปตั้งแต่ชุดบนเลยนะครับผม อ่ากระจกเรือนไม้นะครับผมเบิกแท้นะครับผมชุดสีบังจะแถมตัวนี้ให้ด้วยนะครับผมครอบเรือนไม้นะครับผมเป็นที่เป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะครับผมแล้วก็หน้ากากหลังแท้เบิกศูนย์อ่าสวิตช์ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมแท้ทุกชิ้นนะครับผมเสร็จแล้วก็ประกับตัวนี้เป็นประกับ อาร์ เอ็ม ตัวใหญ่นะครับผมของสวิตช์นะครับผมสีดำอ่าเป็นตัวใหญ่แล้วก็พร้อมปลอกมือนะครับผมแล้วก็อุดปลายแฮนด์สแตนเลสปั๊มบนเป็นปั๊มบนเดิมเวฟร้อยสิบไอนะครับผมตัวนี้ใช้ฝาเดิมเลยนะครับผมนี่การปาดประกับติดตั้งประกับนะครับผมไม่เชิดไม่ห้อยจนเกินไปนะครับผมการปาดไม่มีโบนะอ่าเพราะว่าเรื่องรายละเอียดนะครับผมทางร้านค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผมนี่การปาดประกับนะครับผมอ่าไม่โบไม่เชิดไม่ห้อยนะครับผมติดตั้งให้สวยๆเลยอ่าจานฉายนะครับผมจานฉายก็ใช้ของเดิมนะครับผมเพราะว่างบงบภายนอกค่อนข้างจะฟิกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้อ่าเบิกศูนย์นะครับผมชิวอ่าเขาเรียกบังใหม่นะครับผมส่วนคันนี้นะครับหกหกชักห้าเครื่องซิ่งอ่าเป็นคลัตช์มือนะครับผมแล้วก็ทำการปาดอ่าปาดฝั่งคลัตช์ด้วยนะครับผมไม่มีถูนะนี่ประมาณนี้เลยอ่าลื่นๆนะครับผมลื่นๆหนึบๆเลยนะครับผมนุ่มๆนะครับผมไม่มีแข็งนะอ่าแล้วก็ปลอกมืออุดปลายแฮนด์ทำให้เหมือนเดิมนะครับผมมา ไล่มาฝาปิดแต่อ่าก็เหมือนเดิมตะกร้าหน้าแท้เบิกศูนย์พร้อมน็อตสเตนเลสหนึ่งชุดนะครับผมเสร็จแล้วก็ไล่ล้อหน้าล้อหน้านะครับผมนี่ล้อหน้าตรงนะครับผมล้อหน้าวิธีวิธีการไล่นะครับจานดิสจะอยู่อ่าระหว่างผ้าเบรกทั้งซ้ายและขวานะครับผมก็จะประมาณนี้เลยศูนย์หน้าศูนย์หลังตรงเรียบร้อยนะครับผมอ่ามาดูตัวปั๊มอ่างานปั๊มตัวนี้นะครับผมจะเป็นงาน ซี เอ็น ซี ปั๊ม แปดจุดหนึ่ง พร้อมขานะครับผมตัวนี้อ่าทางร้านขายอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับรวมส่งอ่ามีปั๊มมีขามีน็อตแถมให้เรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วก็เป็นจานอ่าจานของเทียมนะครับผมซันสตาร์แลมโบนะครับตัวนี้จะเป็นจานเจาะอ่าใบละสองร้อยนะครับผมใบละสองร้อยแล้วก็จะมีแกนล้ออ่าแกนล้อนะครับสองร้อยห้าสิบ บาทบูทล้อหน้าสแตนเลสไอแกนล้อสแตนเลสนะเป็นหัวปิดแบบนี้เลยเพื่อน อ่าบูชล้อหน้านะครับผมก็คู่ละสองร้อยอ่าสองร้อยกว่าบาทสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมแล้วก็วงล้อคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเป็นวงล้อ S Strong อ่าเขาเรียกทองเจาะตานะครับผม สิบเจ็ดคูณหนึ่งจุดสี่ศูนย์ อ่าสารหกหลบปั๊มให้เรียบร้อยนะครับยางล้อหน้าลายตรงยี่ห้อคามิลนะครับผมเส้นละสามร้อยเสร็จแล้วก็จะมีตัวล็อกสายแบบนี้ด้วยอ่าตัวนี้ตัวล็อกสายนคมนะครับผมชุดละสองร้อยห้าสิบบาทสาย เอส ซี สยามนะครับผมตัวนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนี่ถือว่าสวยงามลงตัวนะครับผมตัวนี้เป็นกระบอก ทำสีนะของลูกค้าใส่มาแล้วเป็นกระบอกเทียมอ่าผมก็เลยทำสีพาราโค้ดให้ ลูกค้านะครับผมเพื่อเป็นการเก็บงานให้มันเงาฉ่ำนะครับผมอ่าส่วนชุดหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาพากันเจาะรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับผมก็ตัวนี้อ่าตัวนี้เหล็กพักเท้าหน้าแท้ปลาวานเบิกใหม่ยางพักเท้าหน้าปลาวานเบิกใหม่นะครับผมขาเกียร์แท้ชุบนะครับผมฝาปิดสเตอร์หน้าอ่าเบิกแท้นะครับผมขาตั้งข้างอ่าเป็นอ่าถ้าเราใส่เหล็กพักเท้าหน้าปลาวานนะครับผมวิธีการใส่ขาตั้งข้างนะครับผมเหล็กพักเท้าตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะมีระยะต่ำกว่าเดิมนะครับต่ำกว่าของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเวลาเราไปใส่อ่าเราก็จะใช้ขาตั้งข้างที่ต่ำกว่าเดิมนะครับตัวนี้เป็นตัวโหลดนะครับผมอ่าเตี้ยๆเลยนะครับใส่ใส่ได้ปกตินะครับผมแล้วก็อ่าขาตั้งคู่เบิกนะครับผมเบิกแท้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่าคันนี้งบจำกัดนะครับผมไม่ได้ไล่ rate ให้ทุกจุดนะครับเพราะว่าลูกค้า fix งบไว้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน งบจัดสภาพภายนอกนะอ่าประมาณนี้สเตย์พักเท้ายิงสายน้ำของเดิมนะครับผมยิงสายน้ำเปลี่ยนยางพักเท้าหลังให้ใหม่นะครับเป็นของเทียมนะครับผมโช้คหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเป็นอ่า โชว่าหูสั้นจะตัดเงินนะครับตัวนี้คู่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสวิงอาร์มเบิกแท้เลยนะครับผมเบิกให้ใหม่นะของเดิมมันผุอ่าของเดิมมันผุก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผมเสร็จแล้วก็ยางรองโซ่แท้เบิกศูนย์นะครับผมหกสิบบาทแกนล้อหลังเปลี่ยนใหม่นะครับผมสองร้อยแปดสิบบาทอ่าหางปลาสเตนเลสพร้อมน็อตตั้งหางปลานะครับมายกชุดเลยซ้ายขวานะคู่ละสองร้อยแปดสิบบาทนะจะประมาณนี้เลยแล้วก็การปาดนะสวยๆเนียนๆนะไม่มีสะกิดนะครับผมไม่มีสะกิดไม่มีโบนะอ่าการตกทำสี powder coat ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อ่า ใส่กรอบป้ายทะเบียนอ่าใส่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็แปะสติกเกอร์อ่า คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อให้รถมันดูเหมือนรถเก็บใหม่ทั้งคันนะครับก็ถือว่าสวยงามลงตัวเสร็จแล้วก็จะเป็นฝั่งนี้ก็เหมือนกันการปาดก็เหมือนกันนะครับ ดุ้มเบิกแท้นะครับผมล้อหลังก็เหมือนกันนะครับผมล้อหลังก็เอสตองแถมเสื้อให้หนึ่งตัวนะครับยางล้อหลังเป็นยางสองห้าศูนย์คาเมลลายแบ็คแหลกนะครับผมจะประมาณนี้เลยอ่าดุมเบิกใหม่ฝาเบรกทำสีอ่า บูทล้อหลังฝั่งขวานะครับผมเบิกสเตนเลสนะครับผมหางปลาน็อตตั้งหางปลาจับดำใช้ของเดิมทำสีสายเบรกหลังสเตนเลส ทู in วัน อ่าท่อนะครับผมท่อสเตนเลส พี เอ ที นะครับผมสเตนเลสแท้ไร้สนิมนะตัวนี้ พี เอ ที นะครับสเต็ปหกชักห้าสี่วาล์วตรงรุ่นเลยนะครับผมแล้วก็บูทยึดท่อก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมวงเดือนขาตั้งคู่อ่าสปริงขาตั้งคู่เปลี่ยนให้ใหม่ทุกจุดอ่าคันสตาร์ทนะครับผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เช่นกันนะครับผม อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับขาสตาร์ทของทางร้านจะสั่งเป็นขาสตาร์ทแท้ชุบมาขายนะครับข้อดีของขาสตาร์ทแท้ชุบมันจะอ่าสตาร์ทไปมันไม่ชนกันร้อนนะครับเพราะว่าระยะห่างระหว่างเนี่ยระหว่างขาสตาร์ทกับอ่า กันร้อนนะครับมันจะอยู่เยอะกว่าของเดิมนะครับตัวนี้มันจะงอมากกว่าอ่าและความแข็งแรงมันก็จะดีกว่าด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมแนะนำตัวนี้เป็นคันสตาร์ทแท้ปลาวาฬทางร้านขายอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ แท้ชุบนะครับผมแล้วก็อ่าตัวนี้เหมือนเดิมคันเบรกแท้เบิกศูนย์ชุบเหมือนเดิมนะครับผมอ่าแท้เบิกศูนย์ชุบเหมือนเดิมทุกอย่างเป็นอะไหล่แท้หมดเลยผมก็ถือว่าคุ้มนะคันนี้งบ สองหมื่นห้าพัน บาทเองจัดสภาพภายนอกนะครับผมจัดสภาพภายนอกถือว่าคุ้มมากอ่าผมเก็บสีให้ แปะสติกเกอร์ คิว อาร์ Code ให้ด้วยนะครับผมมอกข้างในนะครับผมเก็บสีให้เงาเงาเหมือนเดิมนะครับแต่สีที่ผมเก็บจะเป็นสีกระป๋อง สอง เค ทั่วไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยน็อตเลดไล่ให้เป็นบางตัวบางจุดนะครับผมอ่าส่วนเบาะใช้ของเดิมหุ้มเอานะครับผมเบาะใช้ของเดิมหุ้มเอานี่ประมาณนี้นะสวิตช์กุญแจเปลี่ยนให้ใหม่นะสวิตช์กุญแจเปลี่ยนให้ใหม่นี่มาดูประกับลื่นๆนะครับผมนี่เป็นรถคาบูนะคันนี้ อ่าประมาณนี้นะครับผมมาดูสเต็ปเครื่องอ่าเครื่องนะครับผมนี่สีว้าวโอ้คันนี้เบิกเสื้อฝาใหม่เลยนะครับผมอ่าเสื้อฝาใหม่เลยนะครับผมนี่จัดให้แจ่มๆสวยๆเก็บงานให้เรียบร้อยฝาวาล์วแต่งนะครับผมอ่าฝาวาล์วแต่งอ่า ฝาปิดแคมแต่งไล่น็อตสเตนเลสให้เรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วก็ฝาคลัตช์ตัวนี้เป็นฝา เอ็ม เอส เอ็กซ์ แท้นะครับผมตัวนี้ก็ครอบคลัตช์ตัวเล็กเราก็ทำให้เป็นหยอดสีแดงนะครับผมตัวนี้เป็นฝา เอ็ม เอส เอ็กซ์ แท้ตัวใหม่ อ่าก็คือเป็นรุ่น M M เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอส เอฟ นะครับผมตัวเติมน้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านหน้านะอ่าฝาตัวนี้มันจะมีสองแบบตัวเก่าอ่ามันจะอยู่เติมข้างหลังตัวใหม่จะเติมข้างหน้าน็อตสแตนเลสไล่ให้ทุกตัวอ่าคลัตช์นุ่มๆเลยนะอ่าตัวนี้ก็ เก็บสีให้แกนลูกเบี้ยวคลัตช์ก็เก็บสีให้เชื่อมพอกนะครับให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะครับผมสเต็ปเครื่องตัวนี้นะครับเรารับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับผมหกหกชักห้าสี่วาล์วเนาะ ไอตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมตัว สามหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับผมเราจะรับงานพร้อมคาบูพร้อมท่อนะอ่าสเต็ปหกหกชักห้าสี่วาล์วเราเก็บงานให้ทุกอย่างนะครับผมสต็อปเบรกหลังเปลี่ยนให้ใหม่สปริงเบรกหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมมาดูฝั่งซ้ายกันก็เหมือนเดิมนะครับผม ฝั่งซ้ายก็เหมือนเดิมเลยอ่า อุดจานไฟอ่าอุดจานไฟนะครับผมตัวนี้จะมีประประคองข้อด้วยนะประคองข้อเหวี่ยงจะมีลูกปืนประคองข้อเหวี่ยงตัวนี้เราก็จะมีอ่าอุดจานไฟหลบข้อเหวี่ยงนะครับผมแล้วก็แปะสติ๊กเกอร์ คิว อาร์ Code นะครับน็อตสแตนเลสไล่ให้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเครื่องหกหกชักห้าสี่วาล์วอ่าลังคลัตช์โซนิกนะครับผมลังคลัตช์โซนิก ฝาคลัตช์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับผม ฝาคลัตช์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แปลงเรียบร้อยพอกกันกันรั่วกันซึมให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่ อ่าก็ถือว่าสวยงามลงตัวนะครับผมพร้อมขี่พร้อมใช้งานก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมนี่พามาชมภายนอกอีกรอบนึงก็หล่อๆทรงตอละอขี่เล่นใช้งานนะก็ เอฟ ซี จากโคราชนะเครื่องตัวนี้นะครับผมลำนี้ เอฟ ซี จากโคราช โอเคครับผมก็หลังจากที่ช่างกุ้งอ่าทำการรีวิวเสร็จสับเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับผมคันนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกเครื่องรับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทอ่าแต่งภายนอกหมด สองหมื่นห้าพัน อ่าผมเพราะว่าคันนี้ต้องบอกอย่างนี้เลยรื้อมาค่อนข้างจะเละชุดสายฟงสายไฟอ่าเขาตัดต่อมามั่วหมดทุกอย่างเลยเราก็ทำการอ่าเก็บงานให้เบิกใหม่หมดเลยอ่าเบิกใหม่เลยก็คือคันนี้บอกตามตรงว่าทำแล้วอ่าไม่ได้ใดหรอกนะครับผมก็ถือว่าเข้าเนื้อผมเอาผลงานนะครับผมเพราะว่าครั้งนี้รับปากกับลูกค้าแล้วว่าจะ รับงานเครื่องประมาณนี้ภายนอกประมาณนี้เพราะคุยกับลูกค้าก่อนทำอย่างชัดเจน แล้วลูกค้าก็บอกว่า fix ไว้ที่ราคานี้เลยไม่เกินนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เป็นแนวทางในการแต่งรถเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ ไฟเลี้ยวบังลมก็เพื่อนๆเข้ามากดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างนะครับผมก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็ทางร้านจะไม่หยุดนะครับผมจะเปิดทุกวันอ่าจะไปหยุดอีกทีก็ประมาณ ยี่สิบห้า เมษายนก็คือหลังสงกรานต์นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นงานตอนนี้นะครับผมร้อยกว่าคันอ่าร้อยกว่าคันก็คือถือว่าเยอะนะครับผมร้อยกว่าคันผมก็พยายามจัดคิวให้ตามลำดับหลังจากผมทำคันนี้เสร็จเรียบร้อยคิวต่อไปอ่ารอชมได้เลยนะครับผมฝากเพื่อนกดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube อ่า TikTok กุ้งแสงสว่างเพจร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไรแต่งแล้วก็ Facebook กุ้งแสงสว่างทุกอย่างอ่าจะเกี่ยวกับร้านแสงสว่างหมดเลยเพราะฉะนั้นชื่ออ่าเวลาค้นหาในการค้นหาจะค่อนข้างจะง่ายนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้ามาแล้วกดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมกดอย่างนี้นะครับผมสวัสดีครับ